ต้องให้มันแบบ หมายถึงว่าให้มันเอ็นนิดๆอะแบบว่าให้อันนี้เอ็นไปซ้ายแล้วก็
ว่าแต่คนอื่นเขา แต่ละคน
ไม่ออกอะไรเงี้ย
สนุก
เดี๋ยวพี่นันเปิดก็มา
รถไฟตอนเด็ก เดี๋ยว เอาก่อนดีๆ
นี่นะประเด็นคือต้องให้มันเอียง อันเนี้ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันจะเอ็นกันปะ
ฮะ
แต่ว่าที่นอนมันไม่มียืดมันไม่มีน้ำหนักอยู่แล้วอะทำไงดีอะ
เล่นใหญ่มากมันไม่ได้อะไร
ไม่ใช่กลัวโคมไฟแตก
ใช่ใช่ใช่อย่าเลยดีกว่าอย่าเลยโอ๊ยฉันไม่ได้โทษใคร หรือว่าเอาเนี่ยชิดมาอีกหน่อย เอาตัวออกคือพี่ว่าถ้าไม่ขึ้นไปเล่นข้างบนมันไม่มีทางหล่นลงมา จริงๆนะ แมลงวันเกาะมันก็คงไม่ร่วงขนาดนั้น
เฮ้ยมันเป็นสไลเดอร์ได้จริงๆนะพูดเลย เนี่ยพี่แนนเอาอันเนี้ยเทลองดู
แล้วมันจะมีเวลาที่ไหนมาเล่น ลื่นก่อนนอนเงี้ยเหรอเป็นสิริมงคลเหรอหรืออะไร
นี่มันไดขึ้น ลองดูลองดู
ไม่เอา
ลองดู หนึ่ง ทำไมอะ
ทำไมอะ
สร้างบ้าน
ทำไมอะ หงโยกเอาไปไว้ไหน
เอาขึ้นมานี่ก่อน
ไม่ได้มันเทไปตรงนี้เดี๋ยวมันร่วง
แอนนี่ลงมาแอนนี่ลงมา
แกทำอะไรอ่ะ
ลองดู เล่น
มันใช่เวลาเล่นไหมหงโยกเอาขึ้นไปตรงไหนน่ะ
เอาตรงนี้
จะเล่นสร้างบ้านกันเหรอ
ใช่
เอ้ยตุ๊กตาแม่น้องเน่ ว้าย ตุ๊กตาเดี๋ยว
บางทีก็หนักไปนะ
ทำอะไรอ่ะ
หนักไป
แกยืนอยู่ตรงนั้นแหละปุ๊กขอโทษที่แกเข้ามาไม่ได้
เดี๋ยวไอ้นี่ของเน่มันในเนี่ยมันร่วง
เดี๋ยวแกไปติดรวมกันของไอปิงแบบแกออกเลยไม่อยากให้แฟนคลับมองคุณแบบนี้คืออะไร เอามีมุมปิมมุมพี่แตงโม
เล่นสองคนเหรอ เล่นสองคน
เล่นอะไร
เนี่ย
ไปปลุกเนเน่ดิบอกว่าไม่
จัดห้องอยู่ มาช่วยกันจัดห้อง
ถามว่าจะจัดห้องไหม ตอนนี้กำลังจัดห้องอยู่
แกจะเอาเตียงไปไว้ไหน
ยังไม่รู้เลย
กำลังออกแบบอยู่ พี่แนนห้องเขาเรียบร้อยเราต้องมีจุดเด่นเรามีสไลเดอร์พูดจริงลองเอาอันนั้นยกขึ้นมาไว้ตรงนี้
มันอันตรายหรือเปล่าสไลเดอร์
วันนี้เราจะมีอะไรบอก เมื่อกี้เราก็จัดแล้วห้องเราอ่ะ
อะไร เธอไม่มีแบบเราหรอก
อะไร ตอนแน่นะไม่ได้เดี๋ยวตัวนี้มันเทลงไปตรงนู้น
เขียว
ท
มันมีบันไดกั้นอยู่
เอ่ยขาวเอ่ ย
ไม่ได้เมื่อกี้มันยังเทไปเลย
เฮ้ยรู้แม้ว่าบ้านเรามีลิฟต์ด้วย
ว่าแล้วว่าต้องเล่น
งั้นยังไงอ่ะพี่แอนเราอวดดีกว่า
ไม่เอาหงอยู่ มันเห็นปะ เดี๋ยวก่อน
เอาไงดี แต่นี้อย่างนั้นดีแล้ว
อันนี้คือทำอะไรเหรอเป็นห้องส่วนตัวเหรอ
ก็ตรงนี้ห้องนอนแล้วก็ตรงนี้
ก็เวที
อ๋อนี่เป็นสปา
ที่นั่งมุม
ไม่ใช่เวทีซ้อมไง
แล้วทำไมต้องกั้นด้วย ไม่ได้
ก็แค่กั้นห้องแบบเก๋ๆ
ให้เก๋ๆให้เราตั้งเป็นแนวตั้งโอ้โหยากแล้ว
ที่จริงตั้งเป็นแนวตั้งสองอันแค่นี้ก็พอหรอกมั้ง แล้วก็เอาโต๊ะตัวนั้นมาอีกตัวหนึ่งจะได้ไม่เอ็นไปเอ็นมา
มันเอ็นใช่ไหม
มันไม่เอ็นหรอกถ้ามันจับแบบว่าด้านนี้มันจะเอียงซ้ายนิดนึงแล้วก็
แค่ Hongyok อยากทำสไลเดอร์แค่นั้นเอง
อยากเล่นนะ ทำเถอะ
อายุเท่าไหร่กันแล้ว
ยกเลยไหมล่ะ
นี่ เอายกนี่มาไว้ตรงนี้เหรอ
ทุกคน
ที่พวกเธอจะข้ามเมืองไปเหรอ ฉันไม่ยอมเนี่ยกำแพงเมืองทำอย่างนี้ได้ยังไง
ช่วยพาน้องไปชัยภูมิ กระเจียวบ้านกระเจียวบ้านกระเจียวบ้านช่วยพาน้องไปชัยภูมิกระเจียวบ้านช่วยพาน้อง
กระเจียวบ้านกระเจียวบ้านกระเจียวบ้าน ลนลนลนเลย
ช่วยพาน้องไปชัยว้ายาภูมิ
มันไม่หล่นมันมี ทำสไลเดอร์อ่ะพี่นัน
ทำ
ดอกกระเจียวมา
อยากนั่งด้วยอ่ะ
เราซ้อนกัน4 คนนะคะ
นึกถึงไงเนี่ยบานาน่า
โบท
เฮ้ยทุกคนต้องแอนน้ำหนักไว้นะเพราะว่าโคมไฟมันอยู่นั่นเอาขึ้น
คนขึ้นไม่ได้ อ่ะ
ตะคริวจะกินอ่ะใน
มาขึ้นมา
ถามว่าเจ็บขาข้างนี้ไหมเจ็บ
ซ้ายกันหน่อยไหมล่ะ เฮ้ยถ่วงหน่อยไปซ้ายดิ ตอนนี้ขวา
ถ่วงไปซ้ายเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ถ้าตกซ้ายมันจะเจ็บไงถ้าตก
ดู ไม่ใช่อะไรไปใช้ไม่ได้ขาไม่ถึงขาพี่นันคนเดียวถึงขาคนนี้
ดูดิ
อะไรคือขา
เฮ้ยมันจะหล่นนะไปซ้ายยังไง
ก็ขาเราไม่ถึงอ่ะ
พร้อมนะทุกคนดีเจไปนะแม่ดอกกระเจียวบ้าน
หนึ่งสอง
เฮ้ย
กระเจียวบ้านกระเจียว
ช่วยพาน้องไปชัยภูมิ
เดี๋ยวกูไปปลุกเน่ๆมาเน่เดินเปิดประตูเข้ามานี่ทำอะไรกัน
เฮ้ยอยากไปด้านซ้ายหน่อยหนึ่งสองสามอึ๊บอึ๊บหนึ่งสองสามอึ๊บ
เออ
สักพักล่วงหน้าทิ่มลงไปจ้ะ
เฮ้ยมันเริ่มเอ็นแล้วอ่ะเฮ้ยมันเอ็น
ไม่มันเอ็นแล้ว
เอ็นเพราะพี่แนน
เอาเหรอ
พี่แอนนี่นะ
ไม่ใช่เพราะพี่ค้ำมันอยู่แล้วพี่ไม่ค้ำดูดิ
เออ
พี่ค้ำมันอยู่ไม่ให้โดนโคมไฟ
เธอหยิบไปซ้ายหน่อยของอยู่
ก็กำลัง
หนึ่งสองสาม
เอออีกอ่ะมันก็ยิ่งถ่วงให้นี่
ใช่เอาใหม่เอาใหม่ลงทั้งหมดเลย
ลงเลยหมดลงเลย
ลงทั้งหมดเลย
ขาจิกจนตะคริวขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่ได้มีความมีสาระอะไรอยู่ใน
วายเจ็บ วาย
หนึ่งสองสาม
ต้องให้มันตรงๆแล้วอันนั้นน่ะผลักมาอีก
ฉันทำสไลเดอร์ได้จริงๆนะพี่นันว่ามันได้ไหม
ทำยังไง
เอานี้เอ็นลงมาตรงเนี้ย
เพื่ออะไร
เออใช่
และนี่ห้องนอนหรือห้องสวนสนุก
เดี๋ยวงอน เนี่ยทุบๆนั่นไปเออเป็นบันได บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจมีพรมแดง
กับฟันนะ
เออนี่แหละตรงแล้ว
ปูทาง อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเก
ไม่อยู่นี่นี่ทุกคน
ินที่อยาก
เดี๋ยว ว่าเก็บลงไป
เล่นอะไรคิดถึงบิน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 ที่จะบินไป
นึกว่าเกือบจะเสียชีวิตแล้ว
แกก็ช่วยออกกันมาก่อนได้ไหมล่ะ
กลัวพังมาก
มันสนุกมากอะแต่มัน
ไปแล้วไม่เกี่ยวเว้ย
อ่ะ
ไปกินก่อนมา
พอเหอะไปจัดห้องต่อ
จัดห้อง
เอายังไงพี่แนนตกลง
คือได้แต่ว่าแค่อย่าขึ้นไปนั่งอีก
แต่เราอยากนั่งอะ
ลงมา
สนุกมากเลยอะ
ฉันไม่นั่งฉันจะนอนตรงนี้
คนที่ติดใจไม่คือถ้านอนแล้วตรงเนี้ยมันจะ
ห้องเราสบายกว่าอยากบอกเลยว่าเตียงนอนที่สูงของห้องเราแบบ
เตียงนอนที่ราบสูงของพวกเรา
เห็นแล้ว
เฮ้ยพี่แนนจริงๆเราเอาแบบว่า
อ๋อ
อะไร
เริ่มคิดละ
นี่ถามอะไรหน่อยซ้อมเพลงกันไหม
เตียงไงเรามีเตียง6 เตียงใช่ป่ะเราซ้อมเป็น2
เออ
ชั้นไง ที่นอนจะสูง
อ๋อจะได้สูงๆใช่ไหม จะได้นอนสบาย
นี่จะกั้นเขื่อนกันเหรอ ที่เรียกว่าจริง
ต้องหานั้นไหม
เอาไว้ไหนดีเอาอันนี้ออกก่อน เอาแล้วไอติมก็ละลายแล้ว
ก่อนที่จะจัดห้อง
เออเสียดายมากเลยอ่ะไม่ชอบกินไอติมละลาย
ช่วยเก็บของในห้อง ก่อนที่จะจัดห้องช่วยเก็บของในห้องก่อน
เฮ้ยดูเขาบอกเราดิเขาบอกว่าให้เราเก็บของในห้องก่อนจัดห้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อร่อย
เร็วๆถ้าไม่เก็บเราจะขึ้นแล้วนะ
ไม่เอาของพี่นันอ่ะ
ขึ้นเลยไม่ขึ้นแล้ว
เอาไม่เอาไม่ใช่เพื่อนหนึ่งเสียดาย
ไม่แล้ว ขึ้นแล้ว
สรุปทั้งวันไม่ไปไหนมุกมานั่งเล่นห้องนี้
มันเริ่มเอียง
เสียดายอ่ะพี่นันไม่ชอบกินไอติมละลาย
ได้อยู่พี่แนน
เร็วๆจะจัดไหมเนี่ยจะช่วยจัดเนี่ยไม่จัดจะหลับแล้วนะ
จัดยังไงอะ
หลับเถอะ
นั่นไงเอาเตียงนั้นออกแล้วเอาไปไว้ไหน
เอามาเป็น
ออกทำไมอ่ะ
ออกมา
อีกแผ่นหนึ่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์อีกแผ่นเอาเลย
อันนี้เอามาเป็น
แกเหลือกันกี่คน
ง่ายนอนแค่สามเตียงอะ
สี่
ก็นอนสามเตียงแล้วเอาเตียง
ได้เลย
เออ
นู้นไปชิดนู่นดิเอามากั้นทำไม
ก็เอาอันนี้เดี๋ยวก่อนบอกว่า
ไม่งั้นแกก็กั้นมาอย่างงี้ก็ได้
เก็บของก่อนเถอะ
ความจริงอะหงหยกไม่กั้นอย่างเงี้ยแล้วกั้นเป็นสามแผ่นสามอันอะ แบบนอนอะ ไม่อันตรายต่อใครผู้ใดและที่ไหนอย่างไรเอาจริงๆนะ
เอาไปชิดตรงนู้นเลย
ไม่เข้าใจว่าจะทำทำไม
ไม่เข้าใจว่าทำแบบนี้เพื่อ
นอนมันก็ได้อะจริงๆ
เอาชิดตรงนู้นแล้วก็อีกอันนึงเอาแผ่
ไม่คิดอันนี้แหละเดี๋ยวดูนะดูนะ
เฮ้ยมันได้พี่แนนเอาไปชิดตรงนู้นมาเหมือนเดิม
ทำไมอะ
อีกอันนึงก็เอาแผ่ลงมาไง
ยังไงสไลเดอร์อะไรของเธออีกอ่ะ
บอกแล้วให้เก็บของก่อนเนี่ยมันย้ายของไม่ได้เพราะมัน
ยังไม่เข็ดเมื่อกี้อีกเหรอฮะที่จะล่วงหล่นโรยลากันไปสี่คนอะ
เอ้ามันเป็นระดับที่ราบต่ำ มันมีแรงโน้มถ่วง
นี่ดูพี่ก่อนนะ
นี่ไม่มีใครหัวแตกก็ดีใจแล้ว
เออ
ทุกคนกรุณาเก็บของก่อน
คือแบบช่วยด้วยเมื่อกี้ นี่นะอันเนี้ยตั้งเป็นตั้งแบบ งงไหมอ่ะ
แต่ถ้าพูดจริงๆถ้าเราแบบว่าคือใช้ที่
แน่
เนี่ยอันเนี้ยเป็นที่นอนสามอันต่อเรียงกันสามอันอะ
มัน
งงไหม
แนวนอนเหรอ
ไม่งงแต่ว่าทำไมอ่ะเพื่ออะไร
ไม่เหมือน
และอันนี้เพื่ออะไร
เหมือน
ไม่ใช่คือถ้าอย่างเงี้ยห้องมันจะดูเล็กพี่แนนแต่ถ้าเหมือนเราแบบว่าถ้าเราเก็บที่นอนเป็นสักมุมนึงอย่างสุดนู่นสามเตียงเนี่ยมันก็จะดูโล่งมาก นะอันเนี้ย
ไม่เอาอันนี้จะเป็นเวที
เวทีอยู่ตรงนู้น
แล้วเนี่ยที่นั่งกรรมการ
เออ มีที่กินใช่
ก็ได้อยู่นะ
แล้วอันนี้จะเอาไปไว้ไหน
เอาน้ำเลยคอมเมนต์เตอร์
ได้แล้ว เขาไม่